สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Macbook Air นะคะ ตัวนี้จะเป็น Air M1 2337 ค่ะ คุณลูกค้าก็เข้ามาในอาการนะคะ ตัว Bezel แตกเนาะ อันนี้ก็ ติดสติกเกอร์เอาไว้นะคะ เพราะว่าปิดรอยนะ อันนี้ถ้าติดสติกเกอร์ค่ะ ก็อาจจะช่วย ได้ชั่วคราวนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าแตกแนะนำเปลี่ยนดีกว่านะคะ เพราะว่าในส่วนของตัว panel จอนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 8 จุดนะคะ ในตัวเครื่องนะคะ ถ้าเกิดว่ามีตัว bezel ไป แตกหรือว่าไปบาดนะคะ มันก็จะทำให้จอเป็นเส้นหรือว่ากระพริบขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ เปลี่ยน เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเป็นงานเปลี่ยน bezel แท้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะคะ สวยกิ๊งเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหา bezel แตก จอแตก ซ่อมจอเปลี่ยนจอเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ทุกชิ้นของ MacBook สามารถติดต่อร้าน Smile IT Service เข้ามาได้ค่ะ ใครที่สนใจสอบถามเข้ามาผ่านทาง Line @Official ของทางร้านได้นะคะ สำหรับวันนี้ช่างโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ